สวัสดีท่านผู้ดูท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีหูฟัง True Wireless มาให้ได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ มาจาก RealFit นะครับ Channel ของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะรีวิวในส่วนของสินค้าที่เป็น หูฟังนะครับ เป็น True Wireless เป็นหูฟัง gaming แบบครอบหูนะครับ เป็นหูฟัง Wireless แบบครอบหูด้วยนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการ รีวิวหูฟังนะครับ แล้วก็แบรนด์ส่วนใหญ่ที่สนับสนุนผมนั่นก็คือ RealFit Plextone นะครับ Plextone เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผลิตหูฟังออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ Plex แล้วก็ RealFit นะครับ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็น International Brand ที่ผลิตหูฟังออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับสองแบรนด์นี้นะครับ ผม ได้ลองรีวิวและลองใช้งานแล้ว มัน สามารถที่จะใช้งานนะครับ เหมาะกับชีวิตประจำวันของเรา นะครับ ไม่ว่าเราจะนั่งรถขับรถ นั่งรถเมล์นะครับ ใช้ในที่สาธารณะอะไรต่างๆ ดีมากดีมาก เพราะลำโพงของเขาใช้ลำโพงที่มีคุณภาพ แล้วยังมีในส่วนของระบบ การ ตัดเสียงรบกวนเป็น Active Noise Cancelling นะครับ อันนี้เนี่ยเราได้มาเป็น RealFit เอฟ สอง นะครับ เราเคยรีวิวในส่วนของ เอฟ สาม เอฟ สี่ ไปแล้ว เราก็มาพอดีเจอในส่วนของ เอฟ สอง เขายังมีสินค้าอยู่ นะครับ ในราคาที่เอื้อมถึงนะครับ สามใบแดงนี่ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ เผื่อถ้าเขาจัดโปรโมชั่นเนี่ยอาจจะเหลือแค่สองใบแดงเท่านั้นเองนะครับ โอเค ในส่วนของตัว RealFit RealFit เอฟ สอง เนี่ย ดูว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ โอเค ก็จะมีในส่วนของ ตัวยางนะครับ ยางยางรองหูฟังนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสายชาร์จนะครับสายชาร์จซึ่งเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ยู เอส บี Type C นะครับผม แล้วก็มีคู่มือการใช้งาน นะครับ มีคู่มือการใช้งาน โอเค ลักษณะของการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการทัชสกรีนในตำแหน่งที่ มีรอยบากอยู่นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวสินค้าที่เป็นหูฟังกันนะครับ ตัวสินค้าที่เป็นหูฟังเนี่ยขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวก สีดำสนิทดี นะครับ แล้วก็ได้ขอบออกมาสีเขียวนะครับ ไอ้เจ้าหูยางหูฟังที่แถมมาเนี่ย คือไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะถอดออกได้ยางหูฟังตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวเนี้ยใส่ครอบลงไปแทนนะครับ โอเค เดี๋ยวลองแกะออกมาให้ดูว่าใช่หรือเปล่า แต่ใช่แน่นอนครับ ไม่ไม่ผิดพลาดแน่นอน แต่เพียงแต่ว่าสีที่ให้มาเนี่ยเป็นสีดำ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบในส่วนของสีดำทั้งอันนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้งานเป็นสีดำได้นะครับ ก็คือถอดอันเก่าออกมาแล้วก็ถอดอันเก่าออกมาแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไป ซึ่งเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะแกะถอดออกมาได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ เอ่อ เล็บไม่มีเพิ่งตัดเล็บไปวันก่อนเท่านั้นเองนะครับ โอเค ก็คือเราแกะยางนี้ออกมาได้นะครับ เเราจะแกะให้ดูลำบากนิดนึง ต้องใช้เล็บครับผม ต้องใช้เล็บนิดนึง โอเค แต่เป็นว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนยางตรงนี้ได้นะครับ เป็นสีดำอย่างนั้นเนี่ย ใครชอบที่มันตัดเป็นสีเขียว อ่า แล้วก็ใช้ลักษณะของ default ของมันเลยนะครับ หูฟังเป็นแบบ earbud ครับผม เป็นแบบ earbud นะครับทำให้อ่าไม่ต้องยัดเข้าไปในรูหู จะทำให้ไม่เจ็บรูหูนะครับ ส่วนระบบ touch screen นะครับ ตรงนี้จะมีรอยบากอยู่นะครับ เราสามารถที่จะใช้ในส่วนของฟังก์ชัน touch นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงก็แตะที่หูฟังด้านขวา ส่วนลดเสียงก็แตะที่หูฟังด้านซ้ายนะครับ โอเค ในส่วนของเสียงนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมด gaming เดี๋ยวเราจะมีอีกคลิปหนึ่งมาทำให้ได้ยินเสียงกันว่าเสียงระหว่างตอนที่เล่นเกมเป็นยังไง แล้วก็เสียงระหว่างที่เราฟังเพลงดูหนังเป็นยังไงนะครับ แต่บอกได้เลยว่า RealFit เนี่ยเป็นหูฟังที่เป็นหูฟังที่มีลำโพง dynamic ดีมากๆนะครับ เสียงออกมาชัดนะครับ ดังไพเราะแล้วก็ไม่แสบแก้วหูนะครับ ด้วยด้วยขนาดของอตัว driver ของมันเนี่ยอยู่ประมาณ สิบมิลลิเมตรนะครับสิบมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้เสียงออกมาฟังชัดนุ่ม และก็ไม่กระแทกเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ RealFit F สอง นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาให้ลองฟังเสียงเพลงกันดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง แล้วก็ขณะที่เล่นเกมเสียงจะเป็นยังไง วันนี้เรารีวิวในส่วนของลักษณะทางกายภาพมันก่อนนะครับ แล้วในในส่วนของเสียงในส่วนของคุณภาพของเสียง เดี๋ยวเราจะทำอีกคลิปหนึ่งมาให้ดู นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นความกรุณานะครับ ก็รบกวนช่วยกดบวกนะครับ ติดตาม ในส่วนของ เค โอ บี Computer นะครับ แล้วก็กด save กดคอมเมนต์มาคุยกันได้ว่า โอเค ต้องการให้รีวิว RealFit รุ่นไหนอะไรยังไง หรือว่าต้องการให้ไลฟ์ แสดง สมรรถนะของหูฟังที่ RealFit มีอยู่เป็น ยังไงบ้าง มีกี่รุ่นอะไรลักษณะนี้นะครับ ก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้ กด save กดแชร์นะครับ เอาข้อมูลดีๆ แบบนี้ส่งต่อไปให้เพื่อน เพื่อนจะได้ ใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจได้ว่าโอ้หูฟังอะไรที่เราควรซื้ออะไรที่เราไม่ควรซื้อ นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ เจอกันโอกาสหน้าครับผม